เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ผมได้มีโอกาสได้เห็น trailer เปิดตัว Live Action Minecraft ซึ่งพอได้เห็นแล้วนะครับ ก็คงต้องบอกเลยว่า อือหือ คือจะพูดยังไงดีเลยครับ มันเป็น trailer ที่ดูเหมือนจะเป็น Minecraft แต่ในเวลาเดียวกันนะครับ มันก็มีหลายอย่างเล็กๆ น้อยๆที่แม่งผิดไปหมด ก็หวังว่ากระแสด้านลบที่พวกเขาได้รับเนี่ย จะแก้ไขอะไรได้บ้างนะครับ พอเห็นแบบนี้นะครับ ผมก็สงสัยขึ้นมาอีกแล้วครับ แหมจะสงสัยอะไรบ่อยๆ นะ มาฟังกันก่อน กับ topic ของพวกเราในวันนี้ครับ ถึงเวลาของหนังจากเกมหรือยัง ถ้าผมถามคุณผู้ชมว่าตัวละครที่ iconic ที่สุดเนี่ยในประวัติศาสตร์วงการเกม คือตัวอะไร ก็คงมีคนจำนวนไม่น้อยที่คิดถึงมาริโอใช่ไหมล่ะครับ ยอดขายประสบความสำเร็จถล่มทลาย เล่นกันทั่วบ้านทั่วเมือง ถามใครใครก็รู้จัก และ Nintendo เองนะครับ ก็อยากจะเอา IP ที่โด่งดังขนาดนี้ของตัวเองเนี่ยมาทำเป็นหนังเหมือนกัน และแน่นอนครับ ใครก็อยากได้ IP ที่ iconic ขนาดเนี้ยมาอยู่ในสังกัดของตัวเอง แต่ Nintendo นะครับก็เลือกที่จะขายลิขสิทธิ์ของหนังเรื่องเนี้ยให้กับ Leitmotif ซึ่งก็เป็นค่ายเล็กๆ ที่ไม่ได้มีผลงานเยอะแยะอะไรมากมายนะครับ แต่ใครจะไปรู้ใช่ไหมล่ะครับ สตูดิโอเล็กๆเนี่ยอาจจะสร้างผลงานที่ถูกใจคนดูมาก็ได้ และผลที่ออกมาเป็นยังไงเนี่ยแหละครับ
Super Mario Brothers. This ain't no game.
ด้วยตัวละคร ด้วย setting ด้วยอะไรต่างๆ นานาเหล่านี้นะครับ ไม่บอกก็ไม่รู้ว่านี่คือหนังมาริโอ ตอนก่อนจะเริ่มถ่ายทำเนี่ยหนังเรื่องนี้นะครับจะเป็นหนังแฟนตาซีผจญภัย แต่พอถึงเวลาถ่ายทำจริงนะครับ พวกเขาก็เลือกที่จะเปลี่ยน setting เป็นแอคชั่นไซไฟแทน เพื่อที่จะได้ตามใจผู้กำกับครับ หรือแม้กระทั่งตัวนักแสดงเองเนี่ย หลายต่อหลายคนก็ไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับ ว่าหนังเรื่องเนี้ยถูกดัดแปลงมาจาก เกม
I didn't even know it was a game. It was my kids that told me.
ด้วยหนังเรื่องนี้นะครับก็จะเซตเอาไว้ว่าเมื่อ 65 ล้านปีที่แล้ว อุกกาบาตที่ควรจะล้างบางไดโนเสาร์ทั้งหมดเนี่ยมันแยกไดโนเสาร์แล้วก็เผ่าพันธุ์มนุษย์ออกจากกันครับ โดยที่ไดโนเสาร์เนี่ยถูกส่งไปอีกมิติหนึ่ง แล้วค่อยๆวิวัฒนาการขึ้นมาจนมีความใกล้เคียงกับมนุษย์ มีสติปัญญา มีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย และรอวันที่พวกเขาเนี่ยจะได้ทวงคืนดินแดนที่เคยเป็นของพวกเขาเนี่ยกลับคืนมา มันน่าสนใจใช่ไหมล่ะครับ แต่นี่หนังมาริโอครับพี่ ในฉากที่มาถึงเมืองครั้งแรกเนี่ย ผมเนี่ยก็ต้องถามตัวเองเลย นี่ที่ไหนวะ และปัญหาของหนังเรื่องนี้นะครับ ก็ไม่ใช่แค่เพราะว่า setting ห่วยแตก แต่ยังมีปัญหาอีกมากมายก่ายกอง ไม่ว่าผู้กำกับเนี่ยต้องการที่จะเปลี่ยนบทอยู่ตลอดเวลาจนนักแสดงเนี่ยถึงก็ออกมาบ่นในภายหลัง
So no Super Mario Brothers for you.
Hell no.
และบทพูดก็โง่เง่าเกินกว่าที่จะรับได้
Do you eat?
แต่วิบากกรรมก็ยังไม่จบเพียงเท่านี้ เพราะหนังเรื่องนี้เปิดตัวใกล้เคียงกับวันที่ Jurassic Park เปิดตัวพอดี และพวกเราต่างรู้กันดีครับว่า Jurassic Park เนี่ยเป็นปรากฏการณ์ขนาดไหน ถ้าคุณแบบเครียดๆว่างๆเนี่ยอยากไปนั่งดูหนัง มีหนังสองเรื่องเนี้ยวางอยู่ข้างๆกัน คุณจะดูหนังเรื่องไหนล่ะครับ แล้วพอมาสรุปรวบยอดรายได้ทั้งหมดของหนังเรื่องนี้ ก็จบไปที่ 38.9 ล้านดอลลาร์ ทั่วโลกนะครับ จากทุนสร้างทั้งหมด 42-48 ล้านดอลลาร์ อย่าว่าแต่กำไรเลย ทุนสร้างยังไม่ได้เลยครับ และนี่มันก็คือผลจากการที่ผู้กำกับหรือแม้กระทั่งทางค่ายเองเนี่ย ไม่เห็นคุณค่าของสิ่งที่พวกเขาได้รับมา เปลี่ยนแปลงหลายอย่างจนไม่เหลือเค้าเดิม แฟนคลับเก่าๆก็ไม่แล แฟนคลับใหม่ก็ไม่มี แม้กระทั่งนักแสดงยังไม่ชอบเลยครับ เล่นเอา Nintendo เนี่ยเข็ดไปอีกนาน เพราะกว่าจะมีหนังมาริโอออกมาอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยก็ 30 ปีต่อมาเลยนะครับ แต่ไม่ว่าผลมันจะออกมาเลวร้ายขนาดไหนก็ตามนะครับ ก็ปฏิเสธไม่ได้อยู่ดีว่านี่ก็คือหนังเรื่องแรก และจุดเริ่มต้นของสื่อที่ดัดแปลงมาจากเกม แต่ก็ช่างน่าเศร้านะครับเพราะหลังจากนั้นเนี่ยใช้เวลาอีกหลายปีเลยครับ กว่าเราจะได้หนัง live action ดีๆ สักเรื่องหนึ่ง ซึ่งที่โดดเด่นและคงไม่พูดถึงไม่ได้เนี่ยก็คือ Live Action Resident Evil ภาคปี 2002 ครับ โดยรวมเนี่ยถ้าพูดถึงคุณภาพพูดถึงด้านบทด้านพล็อตอะไรพวกนั้นเนี่ยมันไม่ใช่หนังที่ดีเลยครับ แต่มันก็เป็นหนังที่ดูเพลินๆได้ คนที่ไม่ได้คิดอะไรมากมายก็สนุกไปกับมันได้ครับ ในช่วงวัยเด็กผมก็สนุกไปกับมันยิ่งฉากเลเซอร์เนี่ย ลืมไม่ลง โดยมันก็เป็นผลมาจากการที่ทีมงานเนี่ยเขาจับทางถูก เราเห็น Licker เรารู้ว่านั่นคือ Licker แถมตัวละครที่โผล่มาในภาคแรกเนี่ยก็ไม่ได้มีพันธะผูกพันอะไรกับตัวละครในเกม ด้วยความที่มันเป็นเรื่องราวใหม่ ตัวละครใหม่ บวกกับฉากแอคชั่นและ sound ประกอบมันๆ ผู้ชมกลุ่มใหม่ก็สามารถเข้ามาอินได้ไม่ยาก ในขณะเดียวกัน คนที่เล่นเกมมาก่อนเนี่ยก็จะสัมผัสได้ถึงความรู้สึกที่คล้ายๆ กับตอนที่เราเล่นเกมอยู่ ด้วยความน่ากลัว feeling ของการเอาชีวิตรอด จึงทำให้มันกลายเป็นหนังที่ประสบความสำเร็จอย่างล้นหลาม รวมทั้งหมด 6 ภาคในระยะเวลา 15 ปี แต่ก็คงเรียกได้ว่า ยิ่งสร้างก็ยิ่งเละ ไม่มีภาคไหนเลยนะครับ ที่สามารถเทียบเคียงกับภาคแรกได้ ถ้าผมต้องมานั่งเจาะทีละภาคทีละภาคเนี่ย เดี๋ยวจะไม่ได้พูดถึงเรื่องอื่นกันพอดี เอาเป็นว่าภาคหลังๆเนี่ยมีแต่จะออกทะเลไปเรื่อย การกระทำไม่สมเหตุสมผล เอาตัวละครในเกมมาฆ่า ถึงแม้ว่าด้านรายได้เนี่ยจะเรียกว่าประสบความสำเร็จอย่างล้นหลาม แต่แฟนๆที่ตามดูกันมาเนี่ยครับเริ่มจะหยีขึ้นไปทุกทีทุกที
Disgusting!
แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยก็ยังนับว่าเป็นการประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามนะครับในการนำเกมมาดัดแปลงเป็นภาพยนตร์ ซึ่งทำให้เกิดเป็นเทรนด์ในช่วงเวลาหนึ่ง ช่วงเวลาที่ว่าหนังจากเกมเนี่ยนะครับจะต้องเป็นหนังกินง่ายครับ หนังกินง่ายคืออะไร อย่างเช่น หนังแอคชั่นเอามันอย่างเดียว หรือว่าหนังที่สามารถดูกันได้ทั้งครอบครัวครับ แล้วก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับ เพราะก็มีตั้งหลายเรื่องที่ผมเองก็ชอบ ไม่ว่าจะ Mortal Kombat Rampage Detective Pikachu Monster Hunter แต่เรื่องที่ผมนับว่าเป็นก้าวสำคัญที่สุดในยุคนี้นะครับ ก็คือ Sonic the Hedgehog ครับ ถามว่าทำไม Sonic the Hedgehog เนี่ยถึงนับเป็นก้าวสำคัญที่สุดน่ะเหรอครับ มันสนุกเนื้อเรื่องน่าติดตาม หรือผมก็แค่ชอบเล่นเกม Sonic พวกนั้นก็ส่วนหนึ่งครับ แต่สิ่งที่ผมมองว่ามันสำคัญที่สุดเลยเนี่ย มันก็คือเหตุการณ์นี้ครับ
Meow.
ผมเชื่อว่านั่นก็คือ reaction แรกของใครหลาย ๆ คนที่ได้ดู trailer แรกในช่วงเวลานั้น ด้วยการพยายามที่จะทำให้โซนิกเนี่ยดูเป็นมนุษย์มากขึ้น มันกลับทำให้เขาดูแปลก ดูน่ากลัว และก็กลายเป็นมีมโด่งดังทั่วอินเทอร์เน็ตในช่วงเวลานั้น และเมื่อดีไซน์แรกเนี่ยโดนล้อเลียนจนยับเยิน ไม่มีใครชอบเลย ทางสตูดิโอที่เห็นแบบนี้เนี่ยก็รีบดึงกลับไป เพื่อนำไปแก้ดีไซน์ใหม่ทั้งเรื่องนะครับ แล้วก็ไม่ได้ง่าย ๆ ด้วย เพราะดีไซน์แรกของโซนิกเนี่ยมีความสูงที่แตกต่างจากดีไซน์ใหม่ และจะต้อง delay หนังเรื่องนี้นะครับไปถึง 3 เดือน และผลที่ออกมาเป็นยังไงเนี่ยเลยครับ
Uh.
ดีไซน์ในครั้งนี้นะครับถูกใจผู้ชมอย่างมาก ไม่พอนะครับหนังเนี่ยยังสนุกสมกับเป็นหนังที่ดูกันได้ทั้งครอบครัว จากทุน 90 ล้านดอลลาร์เนี่ยได้เงินไปทั้งหมด 319 ล้านดอลลาร์ ถึงแม้ฝั่งนักวิจารณ์เนี่ยจะไม่ได้ชอบหนังเรื่องนี้เท่าไหร่นัก แต่ฝั่งคนดูอย่างเราเนี่ยชอบหนังเรื่องนี้มากเลยครับ ไม่ว่าจะ Easter egg รายทาง ฉากที่มาจากเกม อารมณ์ขันของตัวละคร
I was breastfed, actually. Nice.
มันต่างเป็นสิ่งที่คนดูอยากให้มันเป็น และการที่สตูดิโอรับฟังแฟนๆอย่างนี้นี่แหละครับ ที่ทำให้ผมมองว่านี่คือหนึ่งในเหตุการณ์ที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ live action จากเกม เพราะการที่คนดูเนี่ยมาต่อว่าเรียกร้องให้เปลี่ยนแปลง มันคือสัญญาณที่ว่าคนดูเนี่ยนะครับยังแคร์เพราะคนกลุ่มนี้นี่แหละครับก็คือฐานลูกค้า และการที่สตูดิโอเนี่ยเลือกที่จะรับฟังคนดูก็ถือเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วครับ เพราะมันทำให้คนดูอย่างเรารู้ครับว่าสตูดิโอเนี่ยยังแคร์ฐานลูกค้าของเขาอยู่ ไม่เหมือนกับสตูดิโอไหนนะ หลังจากสื่อที่ดัดแปลงมาจากเกมเนี่ยนะครับวนเวียนอยู่ใน loop ของหนังกินง่ายมาสักพักหนึ่งก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะก้าวกันต่อไปเพราะช่วงหลังๆมานี่นะครับผมอาจจะใช้คำพูดดูเวอร์ไปบ้างแต่ผมมองว่านี่อาจจะใกล้มากแล้วนะครับที่สตูดิโอใหญ่ๆจะเริ่มจับทางถูกเริ่มเข้าร่องเข้ารอยโดยเรื่องแรกที่ผมอยากจะพูดถึงเนี่ยก็คือซีรีส์ The Last of Us ซีรีส์ The Last of Us มีความใกล้เคียงกับต้นฉบับมากๆใครที่เล่นเกมมาก่อนนะครับถ้าจำเนื้อเรื่องได้ทั้งหมดเนี่ยคุณจะรู้เรื่องทั้งหมดโดยที่ไม่ต้องดูซีรีส์เลยครับฟังดูเหมือนเป็นข้อเสียใช่ครับมันอาจจะเป็นข้อเสียได้ระดับหนึ่งแต่ไม่น่าเชื่อเลยนะครับที่เนื้อเรื่องรองเนี่ยพวกเขาเสริมจุดไหนได้เขาเสริมพวกเขาอุดจุดไหนได้พวกเขาอุดเพียงแค่ฉากเปิดฉากแรกนะครับจะมีนักระบาดวิทยาเนี่ยอธิบายว่าเชื้อราเนี่ยมันน่ากลัวขนาดไหนซึ่งคนดูอย่างเรานะครับยังเผลอคิดได้เลยว่าเรื่องทั้งหมดที่เขาอธิบายมาเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นจริงได้นี่หว่าและเหตุที่ทำให้เกิดการระบาดเนี่ยนะครับก็อธิบายได้เป็นอย่างดีแม้กระทั่งเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เราสามารถมองข้ามมันไปได้ง่ายๆเลยนะครับก็ยังสำคัญเดี๋ยวต้องเกริ่นก่อนว่าโรคนี้นะครับมันระบาดจากการที่เชื้อราที่เป็นต้นตอเนี่ยมันไปโตอยู่ในแป้งและเมื่อมนุษย์ได้กินแป้งเหล่านี้มากจนถึงปริมาณหนึ่งจะทำให้มนุษย์เนี่ยนะครับติดเชื้อรานี้ได้ซึ่งสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับในเรื่องนี้เนี่ยเชื้อรา Cordyceps จะเข้าไปในสมองและควบคุมการกระทำของ host โดยเป้าหมายของพวกมันก็คือการแพร่กระจายให้ได้มากที่สุดซึ่งโดยปกตินะครับเชื้อราเนี้ยไม่สามารถเข้ามาโตในตัวมนุษย์ได้แต่ด้วยภาวะโลกร้อนทำให้เชื้อราเหล่านี้นะครับวิวัฒนาการจนสามารถทนต่ออุณหภูมิของร่างกายมนุษย์ได้และแป้งพวกนี้นะครับก็ได้ถูกนำไปทำผลิตภัณฑ์ต่างๆและกระจายไปทั่วโลกซึ่งก็เป็นเหตุผลว่าทำไมอยู่ดีๆวันหนึ่งเนี่ยมันก็เกิดการระบาดทั่วโลกพร้อมๆกันและการที่โจและลูกสาวของเขาเนี่ยปฏิเสธคุกกี้จากเพื่อนบ้านและโจก็ลืมที่จะซื้อเค้กวันเกิดของตัวเองมาด้วยก็กลายเป็นสาเหตุที่ทำให้โจเนี่ยไม่ติดเชื้อมาตั้งแต่แรกครับและก็ไม่ใช่ว่าในเกมเนี่ยไม่มีเรื่องพวกนี้อธิบายไว้นะครับในเกมก็มีแแต่แค่ไม่ได้ชัดขนาดนี้ ซึ่งมันเป็นข้อดีของการนำมาทำเป็นซีรีส์ครับ เราเนี่ยจะได้เห็นมุมมองอย่างอื่นมากขึ้น เพราะในเกมเนี่ยเราจะได้เห็นแค่มุมมองของตัวละครที่เราเล่นเท่านั้น ซึ่งบางเกมก็อาจจะมีตัวละครที่เราเล่นได้หลายตัว แต่มันก็เป็นอีกกรณีหนึ่งนะครับ พอมันเป็นหนังหรือว่าเป็นซีรีส์เนี่ยเขาไม่จำเป็นจะต้องยึดเราไว้กับตัวละครหลักอย่างเดียว เขาสามารถแพลนกล้องไปทางอื่น เพื่อเป็นการนำเสนอเรื่องราวใหม่ๆ ซึ่งก็เป็นการเพิ่มสีสันให้กับเรื่องราวได้ดีครับ ในเกมเนี่ยเราจะได้รู้เรื่องราวของผู้รอดชีวิตคนอื่น จากการอ่านโน้ตที่อยู่รายทาง แต่ในซีรีส์เนี่ยเขาสามารถจับหัวเราแล้วก็จ้องไปในทางใดทางหนึ่งได้ ขอยกตัวอย่างเป็นตอนที่ผมชอบที่สุดในซีรีส์เลยแล้วกันนะครับ ซึ่งนั่นก็คือตอน 3 ของ The Last of Us Season 1 ชื่อตอนว่า Long Long Time ซึ่งในเรื่องหลักๆ ก็ไม่ได้ต่างจากเกมเท่าไหร่ครับ โจเนี่ยอยากได้รถเลยตัดสินใจที่จะไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนของเขาอย่างบิล แต่ในเรื่องจุดสำคัญของตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องราวของโจและเอลลี่ แต่มันคือเรื่องราวความรักของแฟรงค์และบิลครับ โดยต้องบอกก่อนว่าบิลในเกมและบิลในซีรีส์เนี่ยนิสัยไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ แต่ในซีรีส์เนี่ยได้สร้างเรื่องราวใหม่ ซึ่งนั่นก็คือในวันที่โรคมันระบาดขึ้นมาเนี่ยบิลเนี่ยไม่ได้หนีไปกับคนอื่น แต่ตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านของเขาต่อไป และสร้างมันเป็นป้อมปราการขนาดใหญ่ ซึ่งมีทรัพยากรเหลือเฟือ มีรั้วไฟฟ้าล้อมรอบ ผักก็ปลูกเอง สัตว์ก็เลี้ยงเองทำให้เรียกได้ว่านี่คือชีวิตในอุดมคติของโลกหลังล่มสลายเลยครับ แต่ผ่านไปหลายปี ก็มีอยู่วันหนึ่ง บิลได้พบว่ามีบางอย่างเข้ามาติดกับดักของเขา ซึ่งพอเขาได้มาดูเนี่ยก็ได้ทราบว่าสิ่งที่มาติดกับดักคือมนุษย์ และมนุษย์คนนั้นก็คือแฟรงค์ โดยแฟรงก์ก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะเข้ามาปล้นหรือเข้ามาทำอะไรนะครับ ที่ของบิลเนี่ยเป็นเพียงแค่ทางผ่านสำหรับเขาเท่านั้น และด้วยความที่เขาไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้วเนี่ยเขาก็ขอให้บิลแบ่งอาหารให้เขาหน่อย ซึ่งบิลก็อีดออดนะครับ บอกว่าจะไม่เอา บอกว่าจะไม่ให้ แต่สุดท้ายก็จัดให้ซะเต็มที่ ทั้งไวน์ทั้งสเต็ก ขอเติมได้อีกต่างหาก ตอนที่ผมดูครั้งแรกมันก็ตะหงิดตะหงิดอยู่นะครับ แต่เราก็มารู้ภายหลังว่า ในป้อมปราการอันสมบูรณ์แบบเนี้ยมันขาดสิ่งสำคัญที่สุดไปครับ และสิ่งนั้นก็คือ คนที่จะมีความสุขร่วมกับเขา คนที่จะเติบโตไปด้วยกัน บิลเองเนี่ยนะครับ ก่อนที่เชื้อราจะระบาดเนี่ย เขาก็ไม่ใช่คนที่ดูจะมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นมากมายอยู่แล้ว และยิ่งหลังโรคระบาดเนี่ย ความเหงาของเขาก็มีแต่จะทวีคูณมากขึ้นเท่านั้นครับ และถึงแม้ว่าบิลจะไม่ได้เล่า แต่คนดูอย่างเราหรือแม้กระทั่งแฟรงค์เนี่ยก็รู้ดีครับ ว่าเขาโดดเดี่ยวขนาดไหน และเมื่อคนที่โดดเดี่ยวสองคนได้มาเจอกันกำแพงด้านเพศก็ไม่สำคัญอีกต่อไปแล้วครับ และยิ่งทั้งสองคนได้ใช้เวลาร่วมกัน จากวันเป็นสัปดาห์ จากสัปดาห์เป็นเดือน จากเดือนเป็นปี จนความสัมพันธ์ของพวกเขาเนี่ยเติบโต จนเรียกว่าเป็นคนรักกันได้อย่างเต็มตัว ได้ผ่านเรื่องนู้นเรื่องนี้กันมามากมาย มีทะเลาะกันบ้าง มีเห็นไม่ตรงกันบ้าง แต่สุดท้ายพวกเขาก็ผ่านมันมาด้วยกัน ทั้งยามทุกข์ทั้งยามสุข จนในที่สุดวันแห่งความสุขก็ได้จบลง หลังจากใช้ชีวิตร่วมกันมาเกือบ 20 ปี แฟรงค์เนี่ยป่วยเป็นโรคที่ไม่มีทางรักษาหาย และถึงแม้ตอนแรกเขาจะกินยาเพื่อชะลออาการ แต่สุดท้ายเขาก็ไม่อยากที่จะทนอยู่กับมันอีกแล้วครับ เขาได้บอกบิลว่าชีวิตของเขาเนี่ยเต็มไปด้วยวันแย่ๆ และวันดีๆมากมาย แต่สิ่งสุดท้ายที่เขาอยากได้เนี่ยนะครับ ก็คือวันดีๆอีกวันหนึ่ง วันดีๆวันสุดท้าย ก่อนที่เขาจะจากโลกใบนี้ไป โดยเริ่มจากการที่ให้บิลพาเขาไปร้านเสื้อผ้า เลือกชุดแต่งงานให้พวกเขาทั้งสองคน เพื่อที่พวกเขาจะได้แต่งงานกัน และหลังจากมื้อค่ำมื้อสุดท้าย บิล ก็จะต้องวางยาแฟรงค์เพื่อที่จะให้เขานอนลงไปและไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลย ซึ่งแน่นอนนะครับว่าบิลเนี่ยไม่อยากทำหรอก แต่สุดท้ายแล้วถ้ามันเป็นคำขอสุดท้ายจากคนที่เขารักเนี่ย ยังไงเขาก็ต้องทำให้ได้ครับ แต่ในมื้อค่ำมื้อสุดท้าย แทนที่แฟรงค์จะเป็นคนเดียวที่ได้กินไวน์ที่วางยาไว้ บิลกลับกินมันเข้าไปด้วยครับ เพราะเขาคิดว่าเขาพอใจกับชีวิตของเขาแล้ว และเขาก็ยินดีที่จะตายไปพร้อมกับแฟรงค์ เพราะสำหรับเขา แฟรงค์ก็คือชีวิตของเขา
And you were my purpose.
และเมื่อพวกเขาได้คุยกันจนเสร็จแล้วเนี่ย พวกเขาก็เข้านอนไปพร้อมๆกัน แล้วก็ไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลย การอธิบายของผมเนี่ยไม่มีทางที่จะทำให้คุณผู้ชมที่ไม่เคยดูมาก่อนเนี่ยเข้าใจถึงความสวยงามของตอนนี้ได้อย่างเต็มร้อยแน่นอนครับ และก็ต้องบอกเลยว่าผมเองก็ไม่ใช่คนที่ชอบดูความรักชายชายอย่างนี้หรอก แต่พอดูจบแล้วเนี่ย มันช่างสวยงามเหลือเกินนะครับ และถามว่าเรื่องราวเหล่านี้มันจำเป็นไหม ก็ต้องบอกเลยว่าไม่จำเป็นเลยครับ เพราะเรื่องราวเหล่านี้ไม่ได้ส่งผลอะไรกับการเดินทางของโจและเอลลี่เลย แต่พอเราได้เห็น พอเราได้รับรู้ถึงเรื่องราวของตัวละครอื่น นอกจากตัวละครหลัก มันก็ทำให้เรารู้สึกถึงโลกใบนั้น ไม่ใช่ว่าโลกทั้งใบจะต้องหมุนรอบตัวละครหลักอย่างเดียว ซึ่งก็เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับการนำบางอย่างที่มีอยู่แล้วเนี่ยมาดัดแปลงและอัปเกรด และยังคงไว้ซึ่งคุณค่าของเกมต้นฉบับ และถึงผมจะนั่งอวยมาตั้งนานเนี่ยมันก็ไม่ได้ perfect ครับ โจในเกมเนี่ยเขาจะเป็นคนลุยๆ พูดเยอะ แต่ในซีรีส์เนี่ยเขาเหมือนเป็นคนแก่อมทุกข์ซึ่งดูส่งเหลือเกินนะครับกับเหตุการณ์นั้นน่ะและตลอดทั้งซีรีส์เนี่ยผมก็ไม่ค่อยชอบเอลลี่เท่าไหร่เพราะเอลลี่ในเกมนะครับเธอมักจะโชว์ความเป็นห่วงเป็นใยกับโจมากกว่านี้เยอะเลย และในซีรีส์ก็ซนกว่าในเกมเยอะด้วย แต่ข้อเสียที่ใหญ่ที่สุดเลยนะครับก็คือผู้ติดเชื้อน้อยมากเลยครับ ตอนที่เด่นๆเนี่ยก็มีแค่ตอน 5 ที่ผมมองว่าเป็นฉากที่แบบว่ามันที่สุดในเรื่องแล้ว และหลังจากนั้นก็แทบไม่โผล่มาให้เห็นเลยครับ แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังเอาเวลาไปโปะส่วนอื่นๆได้ดีอยู่ และถ้าซีรีส์เรื่องเนี่ยเป็นตัวอย่างของการดัดแปลงเรื่องราวที่มีอยู่แล้วมาเสริมเพิ่มเติม และนำเสนอในรูปแบบใหม่ ซีรีส์ Fallout เนี่ยนะครับก็เป็นตัวอย่างของการนำโลกใบเดิมมาขยายให้มันกว้างขึ้น โดยซีรีส์ Fallout นะครับเป็นเรื่องราวใหม่ของตัวละครใหม่ในโลกใบเดิม เพราะทอดฮาวเวิร์ดและโจนาธานโนแลนเนี่ยอยากสร้างเรื่องราวใหม่ที่ยังพาในเรื่องของจักรวาล Fallout เนี่ยเดินไปข้างหน้า และก็คงต้องบอกว่า Prime Video เนี่ยมือไม่ตกจริงๆครับ เพราะซีรีส์เรื่องนี้นะครับถ้าคุณเคยได้เล่นเกมมาเนี่ยแค่มองผ่านๆคุณสามารถดูแล้วรู้ได้เลยครับว่านี่คือเกมที่คุณเคยเล่นมาแน่นอน ทั้งการแต่งกายทั้ง sound ประกอบ ทั้งฉากทั้งฝักฝ่าย หรือแม้กระทั่งสิ่งที่เราเจอตามทางเนี่ย มันก็คือสิ่งที่เราเจอในเกมชัดๆเลย ไม่ได้พูดเล่นนะครับ แม่งมีฉากหนึ่งที่ตัวละครอย่างเดกูเนี่ยพูดถึงกฎเหล็กของดินแดนรกร้าง โดยบอกว่า
Y'all shall get sidetracked by bullshit every goddamn time.
ซึ่งก็เป็นการล้อเลียน quest รองในเกมนะครับแม้กระทั่งตัวละครแทดเดียสเนี่ยยังเป็นตัวละครที่ให้อารมณ์เหมือนกับ quest รองในเกมเลย โดยเรื่องทั้งหมดเนี่ยนะครับก็เกิดขึ้นได้เพราะว่าผู้กำกับเองเนี่ยก็เป็นแฟนเกม Fallout อยู่แล้วครับ ดังนั้นองค์ประกอบที่ออกมาเนี่ยมันก็คือองค์ประกอบที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยแฟนเกม เพื่อแฟนเกม และพวกเขายังระมัดระวังมากด้วยนะครับเพื่อไม่ให้ไทม์ไลน์ในซีรีส์เนี่ยไม่ได้ไปทับกับจุดใดจุดหนึ่งในเกมภาคต่างๆ เพราะสำหรับพวกเขา lore ของจักรวาลเนี่ยสำคัญที่สุด และก็ไม่ใช่แค่นั้น เพราะซีรีส์เรื่องนี้นะครับมีการนำเสนอเรื่องราวตัวละครใหม่ที่ทำออกมาได้ดีมาก โดยตัวละครหลักของซีรีส์เรื่องนี้นะครับหลักๆแล้วเนี่ยจะมี 3 ตัว ซึ่งตัวละครแต่ละตัวก็มีภูมิหลังที่แตกต่างกัน และยังเป็นตัวแทนของตัวเลือกที่ผู้เล่นสามารถเลือกได้ในเกมด้วยนะครับ แต่คนที่เด่นที่สุดเนี่ยก็คงไม่พ้นลูซี่ สาวน้อยใสซื่อที่เกิดและโตมาในวอล33 เธอมักจะทำทุกอย่างเพื่อความถูกต้อง และมองโลกในแง่ดีอยู่เสมอ ซึ่งเธอเองก็ไม่เคยรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นบนพื้นผิวเลย จนกระทั่งวันหนึ่งก็มีคนบุกเข้ามาในวอลของเธอ และลักพาตัวพ่อของเธอไป เธอจึงตัดสินใจที่จะหนีออกมาจากวอลนั้นเพื่อตามหาพ่อของเธอ ซึ่งเหตุการณ์นี้เองเนี่ยครับก็เป็นจุดเริ่มต้นของการผจญภัยของลูซี่ ที่ดูภายนอกเนี่ยก็เหมือนการผจญภัยทั่วไป แต่ยิ่งเวลาผ่านไปนะครับในแต่ละตอนแต่ละตอนเนี่ยเรื่องราวไม่ชอบมาพากลก็ค่อยๆ ก่อตัวขึ้นเรื่อยๆ เหตุการณ์บางอย่างเนี่ยไม่สมเหตุสมผล ทั้งที่เธอถูกสอนมาว่าวอลเนี่ยมีหน้าที่จะสร้างอเมริกาขึ้นมาใหม่ แต่ทำไมเป้าหมายของวอลอื่นเนี่ยถึงแตกต่างไปจากวอลของเธอทำไมเวลาที่ระเบิดลงเนี่ยมันถึงไม่ตรงกับที่เธอเคยรู้มา และในระหว่างทางการผจญภัยของเธอนะครับก็ทำให้เธอเนี่ยได้พบกับตัวละครหลักอีก 2 ตัว ในด้านของแม็กซิมัสเนี่ยก็คือตัวแทนของคนที่เติบโตมาบนพื้นผิว และเขาก็จะยอมทำทุกอย่างนะครับเพื่อให้เขาได้ใส่ power armor ซึ่งแน่นอนครับว่าเป็นผมก็ทำเหมือนกัน ใครจะไม่อยากใส่ power armor วะ ซึ่งถ้าเทียบกับตัวละครอื่นนะครับเขาจะไม่ใช่ตัวละครที่ลึกขนาดนั้น เขาเหมือนเป็นตัวแทนของผู้เล่นที่บางทีก็เลือก choice แย่ๆ เพื่อที่จะได้รับสิ่งตอบแทนดีๆ ถ้าสิ่งที่เขาต้องการไปทางไหนเขาก็จะไหลไปทางนั้น ส่วนเดอะกูเนี่ยตอนเปิดตัวมาครั้งแรกเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าโคตรเท่ ยิ่งฉากสู้ในเมืองเนี่ยยิ่งเท่ใหญ่เลย แต่แต่ละอย่างที่เขาเลือกที่จะทำเนี่ยมันทั้งโหดร้ายและทารุณ และเดอะกูเนี่ยแหละครับที่ทำให้ลูซี่เนี่ยได้เรียนรู้ความจริงอันโหดร้ายของโลกในปัจจุบัน เพราะอย่าลืมว่าเธอไม่รู้เรื่องราวบนพื้นผิวมาก่อนเลย เธอไม่เคยเอาเปรียบใคร เธอมักใช้คำพูดที่สุภาพเรียบร้อย แต่โลกใบนี้มันไม่ใจดีขนาดนั้นอีกแล้วครับ เมื่อเธอมีน้ำใจให้แก่คนอื่น เธอก็จะโดนเอาเปรียบ และเดอะกูเนี่ยก็ได้โชว์แบบที่ดุดันที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับ ไม่ว่าจะใช้เธอเป็นเหยื่อล่อสัตว์ประหลาด ตัดนิ้วของเธอ กินพวกเดียวกันต่อหน้าเธอ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งใจหรือเปล่าเนี่ย นี่ก็เป็นการชี้ให้ลูซี่ได้เห็นว่าโลกใบนี้มันโหดร้ายได้ขนาดไหน สิ่งที่เขาทำเนี่ยมันดูป่าเถื่อนครับ แต่สุดท้ายทุกอย่างก็ทำเพื่อความจำเป็น และก็อย่าลืมว่าเขาเองก็ผ่านอะไรมาเยอะมากเลยครับ ถ้าเป็นคนดีมากๆในสภาพแวดล้อมแบบนี้เนี่ยคงไม่รอดตั้งแต่ 10 ปีแรกแล้วครับ และเมื่อลูซี่ได้รู้ถึงสถานการณ์ต่างๆ แล้ว เธอก็ค่อยๆเติบโตขึ้น แต่ถึงแม้ว่าเธอจะเติบโตขึ้นแล้วเนี่ย เธอก็ไม่ละทิ้งความดีงามในจิตใจของเธอนะครับ
I may end up looking like you. But I'll never be like you.
แต่สุดท้ายแล้วนะครับ เมื่อสิ่งที่เธอเชื่อไม่ใช่เรื่องจริง เมื่อความจริงไม่ได้เป็นอย่างที่เธอคิด มันก็จะถึงเวลาที่เธอจะต้องเลือกว่าเธอจะเชื่อในสิ่งเดิมต่อไป หรือถูกกลืนกินด้วยกฎแห่งดินแดนรกร้าง และนั่นก็คือ Fallout ครับ เรียกได้ว่าโดดเด่นมากเลยนะครับสำหรับการสร้างตัวละครในเรื่องนี้ ไม่ใช่แค่สร้างตัวละครขึ้นมา แต่ยังมีวิวัฒนาการตลอดการเดินทาง แถมก็ไม่ใช่กับแค่ตัวละครหลักด้วยนะครับ ตัวละครรองบางตัวก็มีเนื้อเรื่องของตัวเอง แถมยังเป็นเนื้อเรื่องที่น่าสนใจมากด้วย ซึ่งก็เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยนะครับ เพราะถ้าจักรวาลที่มีรายละเอียดเยอะแยะมากมายอย่าง Fallout เนี่ย สามารถนำมาดัดแปลงเป็นซีรีส์ที่ดีขนาดนี้ได้ เรื่องอื่นก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรมากมายนะครับ และก็มีตั้งหลายเรื่องที่ผมไม่ได้พูดถึง ไม่ว่าจะเป็น Super Mario Bros. ในปี 2023 ที่กวาดรายได้ไปมากกว่าพันล้านดอลลาร์ Five Nights at Freddy ที่ทำมาเพื่อตอบโจทย์แฟนเกมโดยเฉพาะ และหลังจากนี้นะครับก็จะมีเกมอีกหลายเกมเลย ที่กำลังจะได้ดัดแปลงเป็นหนัง หรือว่าเป็นซีรีส์ ไม่ว่าจะเป็น BioShock Gears of War God of War ที่ว่ากันว่าจะลงใน Prime Video ด้วยนะครับ หรือแม้กระทั่งภาคต่อไม่ว่าจะเป็น Sonic ภาค 3 Arcane Season 2 แล้วก็วนกลับมาคำถามแรกของเรานะครับ ถึงเวลาของหนังจากเกมหรือยัง คงต้องบอกว่าถึงแล้วครับ อาจจะถึงมานานแล้วด้วย ถึงจะมีอันที่ล้มเหลวอยู่บ้างนะครับ แต่อันที่ประสบความสำเร็จเนี่ยก็มีให้เห็นไม่น้อย และที่ประสบความสำเร็จกันเนี่ยก็เพราะทีมงานเขารู้ครับว่าคนดูต้องการอะไร แค่ให้เกียรติและเคารพต้นฉบับ ไม่ยัดเยียดเรื่องราวใหม่มาแบบไม่สมเหตุสมผล ไม่จำเป็นต้องมีเนื้อหาลึกซึ้งอะไรขนาดนั้นก็ได้ แค่นี้แฟนเกมก็ดูกันแล้วครับ แต่สื่อสมัยนี้แทนที่จะรับฟังคนดู เขากลับมาต่อล้อต่อเถียง ด่าว่าฐานแฟนคลับของตัวเอง ยัดเยียดคอนเทนต์ใหม่ๆแบบไม่เหมาะสมจนเรื่องบางเรื่องเนี่ยตัวเอกกลับไม่ใช่ตัวหลักเฉยเลย
Fuck.
และท้ายที่สุดเลยนะครับ ขอแค่ทำออกมาให้ดีเนี่ย คนก็ดูกันอยู่แล้ว ผลงานที่ทำด้วย passion กับผลงานที่ทำเพื่อโกยรายได้อย่างเดียวเนี่ย คนดูดูออกครับ เพราะคนดูอย่างเราอ่ะไม่ได้โง่ แล้วก็หวังว่าเขาจะเอาบทเรียนที่ดีเหล่านี้เนี่ย ไปปรับใช้กับสิ่งที่กำลังจะมาในอนาคตสำหรับวันนี้ผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ